ทางขึ้น ภูลังกาครับ เลี้ยวขวาขึ้นไปครับ เราขี่พ้นใช่ไหมหรือว่าถึงทางแล้ว
ไม่ทางจีเป็นไม่ไปทางนู้นแต่ว่า
เออแต่ ดอกสอนชี้ทางนี้
ดอกสอนขึ้นทางนี้
ก็เราขึ้นทางดอกสอนดีกว่านะ
นะ
โอเค เอ่อ จี พี เอส มันจะพาไปอีกทางนึงครับแต่ว่าดอกสอนที่ อ่าชุมชนเขาทำไว้เนี่ยก็คือขึ้นทางนี้นะครับทางอบตผาช้างน้อย นะครับเดี๋ยวก็ลองดูนะครับยอดดอยภูลังกาหลักกิโลใหญ่มากครับ ทางขึ้นภูลังกาครับเส้นทางเป็นแบบนี้ครับที่เขาชี้ทางอบตชี้ทางใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ไหลไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ นะครับเพราะเราไม่คุ้นเคยกับเส้นทาง แต่สองข้างทางก็ร่มรื่นดีนะมีต้นไม้สองข้างทาง บางดอยก็ทางขึ้นไม่มีต้นไม้เลย ครับ มีเสียวครับ น่าจะขึ้นได้สองทางนะครับเพราะว่า จี พี เอส นำทางเนี่ยชี้เลยเส้นทางนี้ไปอีกนะครับ แต่พอดีเหลือบมาเห็นเส้นทางเขาทำดอกสอนสีแดงไว้ชี้เส้นทาง ขึ้นมาบนนี้เลยทดลองดูนะครับ ป่าชุมชนนะครับป่าชุมชนสิบสองพัฒนาแต่ตอนนี้ไฟลุกแล้วครับ งานเข้ากับพี่น้อง มาน้ำรั่วครับ
นี่นี่นี่มองมาใกล้ๆไม่ได้ยินเสียงฉี่ฉี่
<laughs>
นี่ครับได้ยินเสียงได้ยินเสียงเสียงฉี่ฉี่ครับฉี่ฉี่ มันฉี่แตกมันฉี่แตก
มันไม่ใช่ปัญหาครับ เราได้เย็นได้นะครับ จอดช่วยน้องก่อนครับ เนี่ยไปไหนสองคันมันจะดีแบบนี้นะครับมาได้เป็นเพื่อน คุยกันนะครับ ไปคันเดียวก็เงียบหน่อย แต่ก็ไปได้ เติมน้ำครับรอให้เครื่องเย็นนิดนึงก็เปิดฝาเอาผ้าปิดแม่กระชูด นะครับ ถ้าทำคิดอะไรไม่ออก ถ้ามีสัญญาณก็โทรศัพท์ก็กด Google ดูว่าวิธีการแก้หม้อน้ำแห้งทำแบบไหนหม้อน้ำรั่วทำแบบไหนประคองให้ถึงอู่ ประคองให้ถึงที่ที่มีคน มีอุปกรณ์ช่วยเหลือเราได้
โอ้โหหมดไปหนึ่งขวดครับผมไปหนึ่งขวด
กิน
กินจุจริงครับกินจุจริงๆ
กินเหมือนใครนะ กินหินกินทรายอันนี้กินน้ำ <laughs> ขวดแรกผ่านไป เที่ยวก่อนแก่กับสองแก่เจอเจออีกสองแก่นี่แก่มากกว่าเดิมอีกครับ
โอ้ทำไมน้ำแห้งจังวะวันนี้
แก่งอขาหมดแล้ว ภูลังกาครับถึงป้ายแล้วครับแต่ยังไม่ถึงจุดลานกลางเต็นท์นะครับ สองข้างทางก็เป็นไร่ข้าวโพดนะครับไร่สตรอเบอรี่ ไร่ลิ้นจี่ไร่ลำไยแล้วก็เริ่มมีสวนยางครับเริ่มมีสวนยางเข้ามาแล้วครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ครับถึงแล้วครับ ดอกไม้สวยครับ ลงปั๊บเจอดอกไม้สวยปุ๊บเลยไม่ผิดหวังแน่เลยครับ ดอกไม้สวยๆครับดอกน้ำเมืองเมืองหนาวครับ อันดับแรกเราต้องเดินเข้าไปทางนี้ก่อนนะครับจุดคัดกรอง จุดคัดกรองครับอุทยานแห่งชาติ ถ้ำสะเกิน สวัสดีครับ
จ้า
จุดจุดท่องเที่ยวอยู่แถวไหนครับจุดที่กางเต็นท์นะครับ
กางเต็นท์ขึ้นไปอีกสองร้อยเมตรเนี่ยค่ะแต่ว่าถ้ายอดภูนี่ขึ้นไปอีก ห้ากิโลค่ะเกือบห้ากิโล
ขึ้นไปทางทางไหนครับขับรถ
ถ้าถ้ายอดภูนี่ไปเส้นที่ผูกดอกไม้นะคะแต่ว่ากางเต็นท์นี่จะอยู่เส้นบนสุด
อ๋อครับ เจ้าหน้าที่อธิบายชัดเจนครับแล้วผมจะตั้มไอ้พาสปอร์ตนี้ที่ไหนครับ
ได้ค่ะเต็นท์ตรงนี้ได้ค่ะ
ครับครับ
มาเที่ยวเฉยๆเหรอคะ
ผมมาเที่ยวกางเต็นท์นอนเมื่อคืนก็นอนอยู่
อ๋อ
ภูชีฟ้า
อ๋อวันอ๋อนี่จะมานอนตรงนี้เหรอคะ
ครับจะมานอนกางเต็นท์หรือว่านอนในรถอยู่ที่นี่แหละครับเที่ยวชิวๆตามภาษา มีกาแฟห้อยขาด้วยครับ แต่วันนี้ผมมาเร็วนะครับ เมื่อวานวันซืน วันหยุดนะครับคนคนเยอะครับ ตอนนี้คนกลับ กันหมดแล้วครับ กาแฟที่พะเยาครับพะเยาก็มีกาแฟครับ เขาเรียกภูอะไรนะนะเหนื่อยลืมแล้ว ภูลังกานะครับวันนี้เที่ยว มาถึงภูลังกาแล้วครับ มีเจ้าหน้าที่ต้อนรับอย่างดีด้านล่างมีคัดกรองจุดคัดกรองเรียบร้อยหมดเลย นะครับ นี่ก็เป็นน่าจะเป็นชิงช้านะครับ ชิงช้าใช่ไหมครับ ชิงช้าสวรรค์นะครับ แต่ถ้าแกว่งแล้วสายหลุดน่าจะเป็นนรกนะครับ แต่ไม่หลุดนะครับดูเชือกใหญ่มาก มีบันไดขึ้นสวรรค์ด้วยไปชิงช้าสวรรค์ เตรียมพร้อมรับเทศกาลท่องเที่ยวปีใหม่นะครับ มีจุดชมวิวทำแข็งแรงมากครับทำเหล็ก เหล็กรางเหล็กตัวซีเบอร์หนาอย่างดีครับ ทางอุทยานเนี่ยเน้นความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นสำคัญ เมื่อกี้ไป ไปจุดชมวิวมาแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าลืมกล้องนะครับเลยไม่มีภาพไปฝากเพื่อนๆ <laughs> เจ้าหน้าที่ทำงานเก่งครับที่นี่นะครับเวลาป่านนี้ยังไม่กลับ นะครับ สิบห้าจุดสองห้า แล้วครับยังไม่กลับ ถ้าเป็นที่อื่นกลับหมดแล้วครับ ขยันมากครับ พูดเล่นนะครับตรงที่อื่นเขาก็ทำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะโดนฟ้อง พี่คุณมีต้นไม้ต้นเดิม ทำไมไม่กอดเหมือนที่บนภูฝาไอ้บนภูชีฟ้าอีกอะ <laughs> กอดไว้สวมกอดไว้ ต้นไม้ต้นนี้มีของดี นะถ้าไม่ดีจริงอ่ะน่าจะโดนโค่นโดนตัดไปแล้วแสดงเขามีดีอ่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านใน อ่าสิ่งสถิตอยู่งั้นกอดไว้ลูกกอดไว้ ขอเบอร์ด้วย
อ๋อ ต้นไม้อายุมากกว่าเราอีกอะ
ครับเดี๋ยว เราจบด้วยภาพที่เจ้าหน้าที่กำลังขมักเขม้นทำงานนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนค่ำคืนตอนเตรียมกับข้าวเตรียมอาหารนะครับเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกรอบ มีต้นไม้เปลี่ยนสีใบไม้เปลี่ยนสีด้วยครับที่นี่ ใช้ใบไม้หลากหลายชนิดนะครับเดี๋ยวพอแห้งก็จะเป็นลายใบไม้หลากหลายนะครับ วันนี้ปั๊บผมมาเที่ยวที่จังหวัดพะเยา ภูลังกานะครับผมได้ทำสัญลักษณ์ที่ระลึกกับใบไม้ใบนี้นะครับแต่มีเจ้าหน้าที่ช่วยเสริมอีกหน่อยหนึ่งนะครับโดยมี น่าจะเป็นรองหัวหน้านะครับ ท่านผู้ช่วย ก็ให้ความอนุเคราะห์นะครับให้เราได้มีส่วนร่วม ครับ เที่ยวก่อนแกวันนี้กับสองแกได้มาได้มีโอกาสได้มาเยือนนะครับก็ขอพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ครับเย็นนี้ที่ภูลังกานะครับเมนูใหม่
โอ้ค่ะนอนนิดนึง
ต้นต้นอะไรนะพี่คุณ
ต้น หอม
ต้นหอม
ดอกหอมดอกหอม
ดอกหอม เอ่อเขาให้มาข้างทางครับเขาทิ้งไว้ข้างทางเราไปเก็บเก็บมาครับ
ใช่ค่ะ
เที่ยวจนไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวแล้วครับ กินจนผอมหมดแล้วครับคนๆครับผอมไหนดูครับ ของเดิมๆครับ
หอมบอบ หอมบอบแล้ว
นี่ได้เครื่องได้กะปินะครับกะปิระหว่างทาง นี่เครื่องแกงนคร กะปินราธิวาสนะครับแวะขอแบ่งซื้อเขา ร้านชาวใต้ วันนี้วันนี้มีปัญหาเล็กน้อยนะครับ ก็คือหม้อน้ำ มีปัญหาเป็นหนึ่งคันเจ้าของไม่ค่อยสบายใจวันนี้ครับเครียดครับเครียดเครียดงอกขึ้นเลยครับ ส่วนของผมก็ ก็น้อยใจอยู่บางเรื่องเหมือนรถนะครับ มีปัญหาระหว่างทางเหมือนกัน แต่ก็
ส่วนใหญ่รถไม่ไอ้คันสีขาวรถไม่เท่าไหร่หรอกครับเป็นที่คนครับเป็นที่คน
ไม่ได้ไม่ได้มากมาย ครับครับ <laughs> เดี๋ยวกลับไปรอบนี้ก็น่าจะเช็คใหญ่ครับ ถึงรอบเปลี่ยนสายพาน timing นะครับ แล้วก็เช็คระบบกล่อง เอ บี เอส ไฟมันไม่ยอมตัดนะครับ มันอันตราย ครับต้องไปทำให้เป็นปกตินะไปเที่ยวไหนนะครับรถจะต้องเป็นปกติ และจะสบายใจ
นี่เอากระทะเอากระทะนั่นมาครอบ
จุดกลางเต็นท์ของอุทยานนะครับ ก็รอบๆทั่วไปก็มีห้องน้ำเราจอดใกล้ห้องน้ำนะครับ
ได้
วันนี้
ฝามันเล็ก
ทั้งอุทยานก็มีเราแค่สองคันนี่แหละครับ
ไฟอยู่
มีเราแค่กลุ่มเดียว
เห็น
นะครับ
เรียกดูยากมึงอ่ะ
มีเราแค่กลุ่มเดียว นะครับ ส่วนคันโน้นก็เป็นนักท่องเที่ยวที่มาถ่ายรูปชมวิวเดี๋ยวก็กลับนะครับ
เออเราหยิบขึ้นมามันเป็น
มาแล้วเดินทางมาไกลจากภาคใต้นะครับ มาแล้วก็พยายามเที่ยว อาจจะไม่สมบูรณ์ทุกที่นะครับ
เครื่องมันนี่แล้วใช่ไหมล่ะ
แต่ก็เป็น guideline ให้เราได้
ไอเนี่ยมัน มันอันตรายว่า
มันตะแคง
ทำได้ถูกต้องแก้ปัญหาได้ถูกต้องในรอบต่อไป
มันไหลมาอยู่นี่นี่น้ำมัน
นะครับ กินกันง่าย ๆนะครับ ก็แวะซื้อเสบียงระหว่างทางมาเรื่อย นะครับเก็บ
เนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมา
สะสมมาเรื่อย
เนี่ยนิ่มๆกรอบกรอบ
เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ค่าจอดรถเท่าไหร่นะ ค่าจอดรถ
เห็นแล้วดิมั่ว
เขาคิดกี่บาทนะเล็กเมื่อกี้
นี่ครับนี่สาบานว่าแคมปิ้งนะครับ
ฮะ
รถกระทะ
ค่าจอดรถก็ ห้าสิบบาท หรือหรือสามสิบบาทนะ
อ่า เรียกดอกหอมครับดอกหอม หุงข้าวอ่ะ หุงข้าวมีข้าว
สองร้อยหกสิบ
ค่าจอดรถเท่าไหร่นะครับที่นี่ค่าค่ากางเต็นท์เท่าไหร่ ค่ารถเท่าไหร่นะ
สามสิบบาทต่อคันค่ะ
แล้วค่าคนอ่ะ
ห้าสิบบาทต่อหนึ่งคน
ถ้าค่าคนติดคุกครับ
ถ้าคนติดคุก
ครับ
สิบปีอย่างน้อย
บ้าสิบปีอย่างน้อยมันค่าสิบสองแล้วไม่เสร็จอะ ใจร้าย
ไม่รู้
แค่นั้นแหละถูกมั้ง
น่ารักครับผัวเมียคู่นี้ครับไม่เคยทะเลาะกันเลยครับช่วยกันนะครับอีกคนจับหัวตออีกคนหนึ่งจับกระทะครับ หนุ่มบ่าวกับสาวปานนะครับ
เรียบร้อย
ความเหงาเป็นพวกขั้วบวกขั้วลบนะ
จะหุงข้าวใช่ไหม
ทำให้หนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวรานนะครับคืนนี้ <laughs> น่ารักครับเขาเขาขอแต่งงานกันที่จังหวัดเชียงรายครับคู่นี้ครับ
เออจะหุงข้าวไอ้หุงข้าวใช่ไหมกับเตาไหน
<laughs> ร้านหม้อน้ำโทรกลับมาแล้วครับ
ครับนี่ครับร้านร้านหม้อน้ำจริงๆครับร้านหม้อน้ำจริงๆ
<laughs> ร้านหม้อน้ำหม้อน้ำรั่วครับวันนี้
ฮัลโหล
ไม่รู้
ถึง
ที่จะไหน
ถึงจังหวะที่จะต้องเช็ครถนะครับ
ผัดหมูเนี่ย ไม่รู้อร่อยไหม
บรรยากาศค่ำคืนนี้ครับที่ จังหวัดพะเยานะครับ ที่ภูลังกานะครับ ภูลังกา ให้ไปดู วิวเสร็จแล้วก็กลับมาทำกับข้าวแคมปิ้งด้านล่างนะครับเขาไม่อนุญาตให้ไปนอนด้านบน อีกอย่างหนึ่งก็การเดินทางลำบากต้องใช้รถโฟร์วินและก็มีคนชำนาญเส้นทางนะครับที่ต้องไป ช่วงที่มีแสงอยู่ก็ outdoor ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ indoor ตอนค่ำๆน้ำค้างลงนะครับ กับข้าวเยอะครับทำเสร็จก็กินไม่ได้เพราะชิมจนอิ่มแล้วครับ
กินได้กินได้กิน
พี่ลองกินข้าวในโรงพยาบาลก็ได้
โอ้เรียกว่าแล้วไอ้